ข้อสังเกตอีกหนึ่งอย่างที่ผมสังเกตก็คือว่าอินโดนีเซียนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับดนจากช่อง Captain DIY ครับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะตอนนี้ผมอยู่ที่ สวนผึ้งนะครับก็จังหวัดราชบุรีนะมาพักผ่อนที่รีสอร์ทหนึ่งนะครับตอนนี้ด้านหลังผมเป็นน้ำตกนะบรรยากาศสวยงามเลยนะครับก็หวังว่าช่วงนี้นะฮะสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วนะหวังว่าท่านผู้ชมยังคงปลอดภัยกันอยู่นะครับถ้าใครที่ป่วยแล้วนะครับก็ขอให้หายไวๆเลยนะครับก็ในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่พิเศษนิดนึงเพราะเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่เป็นคลิปที่ทำมาเพราะว่ามี เอฟ ซี นะครับมาเข้ามาทักผมนะครับในข้อความ Messenger แล้วก็บอกว่าอยากให้พี่กัปตันเนี่ยช่วยทำคลิปนี้ให้หน่อยนะครับเพราะว่าเขาสนใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นข้อมูลที่เรียกว่าเรียกง่ายว่าเถียงกับเพื่อนนี่แหละว่าเฮ้ยผมว่าประเทศไทยจะต้องดีกว่าแน่นอนนะครับอันนี้คือคลิปนี้ก็คือคลิปที่พูดถึงเกี่ยวกับว่าโรงงานแบตเตอรี่นะครับของไทยกับของอินโดนีเซียเนี่ยที่มีข่าวนะครับว่าประเทศไหนนะครับจะปังกว่ากันนะครับเขาก็มีการถกเถียงกับเพื่อนนะครับว่าเฮ้ยของไทยต้องดีกว่าเพื่อนก็บอกเฮ้ยไม่หรอกอินโดต้องดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อมูลในคลิปนี้นะครับจะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหรือว่าตัดสินใจได้ถูกใจท่านผู้ชมไหมว่าเออเฮ้ยเราคิดว่าประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีโรงงานแบตเตอรี่ที่ดีกว่าเฮ้ยไม่หรอกเราคิดว่าอินโดนีเซียเนี่ยมีโรงงานแบตเตอรี่ที่จะต้องดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปชมเนื้อหาในคลิปนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์เลยนะครับนี่เป็นการขอครั้งแรกเลยนะช่วยกันหน่อยนะครับและอย่าลืมนะครับหลังจากที่ดูคลิปจนจบแล้วนะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับช่วยกันคอมเมนต์ที่ใต้คลิปเลยนะครับรถยนต์ไฟฟ้านะครับหรือว่า อี วี นะฮะ Electric Vehicle เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่โดดเด่นแห่งอนาคตเลยนะครับจากกระแสมลภาวะที่ทำลายชั้นบรรยากาศของโลกนะครับทำให้รถยนต์ อี วี เนี่ยมีแนวโน้มที่จะมาทดแทนรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปในอนาคตแล้วก็กลายเป็นที่แพร่หลายนะครับที่จะใช้งานกันต่อไปเนี่ยในระยะเวลาอีกไม่นานนี้เองส่งผลให้ครับอินโดนีเซียเนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เตรียมพร้อมเดินหน้ามุ่งสู่เป้าหมายการเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ อี วี ระดับโลกในอนาคตนี้นิเคเอเชียนะฮะรายงานว่า แอล จี Energy Solution บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของประเทศเกาหลีใต้นะครับได้ประกาศร่วมทุนกับผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อย่าง Hyundai Motor Group เมื่อวัน สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานะครับเพื่อเริ่มการก่อสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่ อี วี ทางตะวันตกของเกาะชวาประเทศอินโดนีเซียคิมจงฮยอน ซี อี โอ ของ แอล จี Energy นะครับระบุว่าเราจะพัฒนาโรงงานแห่งนี้นะครับที่อินโดนีเซียเนี่ยให้เป็นฐานการผลิตเพื่อเข้าถึงตลาดรถยนต์ไฟฟ้าไม่เพียงแต่ในอาเซียนนะครับแต่เป็นถึงระดับโลกเลยทีเดียวโรงงานดังกล่าวนะครับลงทุนด้วยเม็ดเงินสูงถึงประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับตั้งเป้าจะผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสำหรับรถยนต์ อี วี ด้วยเทคโนโลยี เอ็น ซี เอ็ม เอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่พัฒนาขึ้นโดย แอล จี เองนะครับ โดยการใช้นิกเกิลนะครับเป็นองค์ประกอบหลักในการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ทำให้อินโดนีเซียเนี่ยเป็นที่ดึงดูดในฐานะประเทศผู้ผลิตนิกเกิลรายใหญ่ที่สุดในโลกเลย Korean Economic Daily รายงานว่าโรงงานแห่งนี้นะครับจะสามารถเริ่มการผลิตได้ในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่เองนะครับ โดยมีกำลังการผลิตเซลล์แบตเตอรี่เนี่ยถึง สิบ กิกะวัตต์ชั่วโมงเลยทีเดียวนะ เพียงพอสำหรับรถยนต์ อี วี กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อปีเลยนะ ซึ่งหากมีความต้องการในตลาดสูงขึ้นเนี่ยสามารถขยายกำลังการผลิตได้สูงสุดถึง สามสิบ กิกะวัตต์ชั่วโมงเลยทีเดียว โดยแบตเตอรี่ที่ผลิตได้นะครับจะส่งมอบให้กับ Hyundai Motor และก็ Kia Corporation บริษัทในเครือ Hyundai นะครับโดยโรงงานผลิตแบตเตอรี่แห่งใหม่เนี่ยตั้งอยู่ใกล้กับโรงงานผลิตรถ อี วี ของ Hyundai นั่นเอง ซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้างเช่นเดียวกันนะครับ โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยและเริ่มต้นผลิตรถยนต์ อี วี เชิงพาณิชย์ได้ภายในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งโรงงานแบตจะเสร็จปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับสำหรับการก่อสร้างโรงงานแบตเตอรี่รถยนต์ อี วี ดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะของแผนการลงทุนมูลค่า เก้าพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยลงนามร่วมกับ แอล จี Energy เมื่อต้นเดือนธันวา สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ในอินโดนีเซียแบบครบวงจรเลยนะ ตั้งแต่การสร้างโรงงานถลุงนิกเกิล โรงงานผลิตสารตั้งต้นสำหรับการผลิตแบตเตอรี่ และก็โรงงานรีไซเคิลเลยนะครับ โอ้ท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้นะรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยได้พยายามอย่างหนักเลยนะครับในการดึงดูดบริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่นะครับบาเลลาฮาดาเลียเนี่ยนะฮะโอ้เขาตั้งใจดึงดูดต่างชาติเลยนะไม่รู้ประเทศเราตั้งใจหรือเปล่านะครับ โดยรัฐบาลด้านการลงทุนของอินโดนีเซียเนี่ยระบุว่าบริษัทต่างชาตินะครับเพียงแค่เอาเงินเข้ามานะและเทคโนโลยีเข้ามาทำพร้อมทำการตลาดนะครับขณะที่รัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยจะช่วยกำกับดูแลในเรื่องของใบอนุญาตสร้างแรงจูงใจต่างๆตามนโยบายของประธานาธิบดีนั่นเองขณะที่โจโกวิโดโดประธานาธิบดีของอินโดนีเซียนะครับระบุว่าการสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่แห่งใหม่เนี้ยเป็นการยืนยันความพยายามอย่างจริงจังของรัฐบาลในการพัฒนาอุตสาหกรรมเหมืองของอินโดนีเซียให้หลุดพ้นกับดักของการเป็นเพียงผู้ผลิตวัตถุดิบเท่านั้น ปัจจุบันนะครับตลาดรถยนต์ของอินโดนีเซียเนี่ยเติบโตอย่างแข็งแกร่งด้วยจำนวนประชากรที่มากเป็นอันดับสี่ของโลกเลยนะส่งผลให้ความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าในอินโดนีเซียเนี่ยอยู่ราวประมาณ หนึ่ง ล้านคันต่อปีนะครับทั้งยังตั้งเป้าบุกตลาด อี วี ของอาเซียนที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลย เอาล่ะทีนี้นะครับเรามาดูของประเทศไทยกันบ้างนะผู้ประกอบการในประเทศไทยนะครับผลิตแบตเตอรี่ในปัจจุบันนี้มีจำนวนมากเลยนะแต่บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับหรือตลทเนี่ยมีการลงทุนในธุรกิจแบตเตอรี่ที่ชัดเจนมากที่สุดนะครับก็คือ ห้า ธุรกิจด้วยกัน หนึ่ง ก็คือ อี เอ Anywhere นะครับบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนนะครับ สอง จี พี เอส ซี นะครับบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนบริษัท บี พี พี ก็คือบ้านปู Power จำกัดมหาชน แล้วก็บริษัท บี ซี พี จี นะครับจำกัดมหาชน และบริษัท อี วี Lomo นะครับเป็นบริษัทยานยนต์ไฟฟ้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับจะนี้จะร่วมทุนกับบริษัทสวนอุตสาหกรรมโรจนะจำกัดมหาชนนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าแต่บริษัทเนี่ยมีการดำเนินกิจการอย่างไรไปแล้วบ้างนะครับ E-Anywhere นะครับก็จะไปร่วมทุนกับบริษัทอามิตานะครับที่ประเทศไต้หวันนะครับกำลังก่อสร้างโรงงานแล้วก็เป็นการดำเนินกิจการที่ประเทศไทยนะครับกำลังการผลิตเบื้องต้นเนี่ย สี่ร้อย เมกะวัตต์อาวนะก็คือเมื่อกี้ที่ใต้เอ่อที่อินโดนีเซียเขาพูดถึงจิกะวัตต์นะแต่อันนี้ของเราเป็นบริษัทย่อยๆนะครับก็จะเป็นเมกะวัตต์อาวนะครับแล้วก็จะมีแผนเพิ่มการผลิตเนี่ยเป็น หนึ่งพัน เมกะวัตต์อาวในอนาคตก็คือหนึ่งจิกะวัตต์ชั่วโมงนั่นแหละนะครับหนึ่งจิกะวัตต์อาวนะครับแบตเตอรี่ที่ใช้ในการผลิตจะเป็นแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี นะครับเน้นใช้กับเรือของ อี เอ เป็นหลักนะครับ จี พี เอส ซี นะครับก็คือปตทเนี่ยร่วมมือกับบริษัท ยี่สิบสี่ เอ็ม เป็นการดำเนินกิจการในประเทศไทยนะครับกำลังการผลิตเบื้องต้นเนี่ยสามสิบ เมกะวัตต์อาวนะครับและอนาคตจะเพิ่มเป็น หนึ่งพัน เมกะวัตต์อาวก็คือหนึ่งจิกะวัตต์อาวนั่นเองแบตเตอรี่ที่จะผลิตก็คือเป็นแบบ แอล เอฟ พี นะครับแล้วก็จะเน้นไปที่เทคโนโลยี Semi Solid นะครับบ้านปูนะฮะก็คือรวมกันสองบริษัทนะบ้านปูกับ บี พี พี นะครับก็เป็นการร่วมมือกับบริษัทดูล่าพาวเวอร์นะครับเป็นการดำเนินกิจการที่ประเทศจีนนะครับที่เมืองซู่โจวเป็นการผลิตนะครับแบตเตอรี่เนี่ยขนาด หนึ่งพัน เมกะวัตต์อาวหรือหนึ่งจิกะวัตต์อาวนั่นเองนะครับแบตเตอรี่ที่ใช้ผลิตก็จะเป็น แอล เอฟ พี นะครับจะเน้นเป็นเรื่องของการทำตลาดที่ยุโรปและประเทศจีนนะครับ ในส่วนของ บี ซี พี จี นะบางจากเนี่ยจะเป็นการดำเนินกิจการที่ประเทศอาร์เจนตินานะครับโดยลงทุนในหุ้นเหมืองลิเธียมเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็สถานีอัดประจุไฟฟ้าเป็นหลักเลยนะครับ อี วี Lomo นะครับจะเป็นการดำเนินกิจการที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับลงทุนประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หก พันล้านดอลลาร์นะครับอันนี้ก็จะค่อนข้างลงทุนเยอะเลยนะถ้าเขาเข้ามานะครับโรงงานจะสร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะอันนี้ก็จะใกล้เคียงกับโรงงานที่อินโดนีเซียเลยนะครับก่อสร้างที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะชลบุรีนะครับกำลังการผลิต หนึ่งพัน เมกะวัตต์อาวนะครับหรือหนึ่งจิกะวัตต์อาวแล้วก็อนาคตนะครับจะเพิ่มเป็น แปดพัน เมกะวัตต์อาวนะครับหรือว่า แปด จิกะวัตต์อาวต่อปีนะแบตเตอรี่ที่ผลิตก็จะเป็น แอล เอฟ พี ทั้งนั้นเลยนะครับที่เราผลิตทั้งหมดนะครับการสนับสนุนของในภาครัฐเนี่ยนะครับคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาตินะครับหรือว่า อี วี Board เนี่ยเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภานะครับผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับประชุมแล้วเนี่ยพิจารณาส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้านะครับของประเทศไทยเนี่ยให้สอดรับกับนโยบาย สามสิบทับสามสิบ เพื่อก้าวสู่การเป็นการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนสำคัญของโลกโดยมีกำลังการผลิตรถยนต์ที่ไม่ปล่อยมลภาวะนะครับหรือว่า แซด อี วี เนี่ยอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตนะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือปี สองพันสามสิบ เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งกลไกที่จะนำประเทศไทยเข้าสู่การเป็นสังคมคาร์บอนต่ำ Low Carbon Society ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ จะมีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยประเภทรถยนต์นั่งและรถยนต์กระบะทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดแส สนสองหมื่นห้าพัน คัน รถยนต์จากประเภทจักรยานยนต์และจะมีการผลิตทั้งสิ้นนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คันนะครับและผลิตรถบัสนะครับรถบรรทุกจะมีกำลังการผลิตทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พัน คัน นอกจากนี้นะครับยังมีการกำหนดเป้าหมายในการใช้งานภายในประเทศนะครับการติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าและเป้าหมายการผลิตแบตเตอรี่รวมถึงพิจารณาแนวทางส่งเสริม อี วี ให้เป็นรูปธรรมนะครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเองและต้องเร่งรัดนะครับให้ไทยเป็นฐานการผลิตไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หรือภายในอีก สิบสี่ ปีข้างหน้านะครับ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยเราจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสะสมนะครับ สิบแปดจุดสี่หนึ่ง ล้านคันเลยนะ โดยแบ่งเป็นรถยนต์ที่นั่งนะครับ รถยนต์นั่งนะครับ และรถยนต์ปิกอัพเนี่ย แปดล้านหกแสนสองหมื่นคัน รถจักรยานยนต์นะครับ เก้าล้านสามแสนสามหมื่น คันนะครับและรถบัสนะครับรวมไปถึงรถบรรทุกด้วยนะครับ สี่จุดห้า แสนคันนะครับโดยมาตรการแบ่งออกเป็น สาม ระยะนะครับระยะที่หนึ่งนะครับเรียกว่าระยะเร่งด่วนเลยนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนำร่องส่งเสริมการใช้รถยนต์จักรยานยนต์ไฟฟ้าและโครงสร้างพื้นฐานรองรับทั่วประเทศนะครับระยะที่สองนะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าโดยมีเป้าหมายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าประเภทรถยนต์นั่งและรถยนต์กระบะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน คันนะครับเป็นจักรยานยนต์ สามแสนหกหมื่น คันรถบัสและรถบรรทุก หนึ่งหมื่นแปดพัน คันนะครับภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะต้องผลิตแบตเตอรี่เพื่อตอบสนองการผลิตภายในประเทศนะครับซึ่งเป็นตัวชี้วัดแรกเลยนะที่จะถือว่าเป็นเป้าหมายการผลิตในระดับ Economy of Scale ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยประเทศไทยต้องผลิตแบตเตอรี่เพื่อรองรับรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน คันเลยนะครับอ่าเรามาดูนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ก็คือเป็นระยะที่สามนะครับขับเคลื่อนแผนและมาตรการในการเกิดผลเป็นรูปธรรมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามมาตรการ สามสิบทับสามสิบ ซึ่งมีเป้าหมายการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าประเภทรถยนต์นั่งและรถยนต์กระบะทั้งสิ้น เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน คันนะครับประเภทรถจักรยานยนต์จะมีการผลิต หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คันคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับรวมถึงการผลิตแบตเตอรี่เพื่อตอบสนองการผลิตในประเทศนะครับอันนี้ที่มาจะมาจากเว็บของกระทรวงพลังงานทีนี้มาสรุปเปรียบเทียบแล้วนะท่านผู้ชมนะไทยกับอินโดนีเซียใครจะเป็นพี่ใหญ่นะครับในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ซึ่งณตอนนี้นะครับผมขอยกเอากำลังการผลิตสูงสุดที่ประเทศที่บริษัทต่างๆเนี่ยของประเทศวางแผนไว้เลยนะครับ อี เอ Anywhere หนึ่ง จิกะวัตต์อาว จี พี ซี หนึ่ง จิกะวัตต์อาว บ้านปู บี พี พี หนึ่ง จิกะวัตต์อาวนะครับ บี ซี พี จี ไม่มีอันนี้จะเป็นเน้นไปการทำเหมืองที่ลิเธียมนะครับที่ต่างประเทศ อี วี Lomo แปด จิกะวัตต์อาวรวมแล้วทั้งหมดนะครับทุกบริษัทที่ได้เลยนะก็คือ สิบเอ็ด จิกะวัตต์อาวต่อปี ในขณะที่ประเทศอินโดนีเซียก็ใช้เงื่อนไขเดียวกันเลยนะครับ ใช้กำลังการผลิตสูงสุดที่เขาคาดว่าจะทำได้นะครับ ออกมาที่ สามสิบ จิกะวัตต์อาวนะครับ ไทย สิบเอ็ด นะครับ อินโดนีเซีย สามสิบ ข้อสังเกตอีกหนึ่งอย่างที่ผมสังเกตก็คือว่าอินโดนีเซียนะครับ บริษัทผู้ที่มาร่วมลงทุนเนี่ยเป็นบริษัทระดับโลกเลยนะครับ แล้วก็เป็นผู้บริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่อยู่แล้ว แล้วก็เป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วด้วย มาร่วมลงทุนนะครับ ซึ่งความชำนาญและก็แผนระยะยาวที่เขาวางไว้เนี่ยน่าจะชัดเจนกว่าบ้านเรานะฮะ ตอนนี้บ้านเราก็ต้องมาดูว่าเมื่อผ่านไปสักระยะที่หนึ่ง ระยะที่สอง แล้วเนี่ยทิศทางจะเป็นยังไง แล้วก็มีตัวแปรอะไรที่จะมาทำให้มันเพิ่มกำลังการผลิตหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Captain DIY ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ